ถามปุ๊บตอบปั๊บเรื่องปุ๋ยตอบไววันนี้เสนอคำถามที่ว่าปุ๋ยน้ำจำเป็นต้องใช้ไหมจำเป็นครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเติบโตได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่มันก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับเพื่อนๆอยากจะทำนุบำรุงต้นไม้ของเรามากน้อยขนาดไหนถ้าทำนุบำรุงแบบทิ้งๆขว้างๆเพื่อนๆไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยก็ได้ปล่อยให้มันหากินเองตามธรรมชาติใส่ปุ๋ยขี้วัวสักหน่อยหนึ่งก็จบละแต่อยากให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยเม็ดครับอันนี้ตัวสำคัญมากๆเลยถือว่าเป็นปุ๋ยหลักถ้าเกิดเพื่อนๆมีวงเงินที่จำกัดผมแนะนำใส่ปุ๋ยเม็ดก่อนครับอันนี้คือตัวหลัก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะอัปเกรดการบำรุงให้มันพรีเมียมขึ้นไปอีกก็ต้องใช้ปุ๋ยน้ำครับปุ๋ยน้ำมันคือการย่นย่อระยะทางต้นไม้เนี่ยพอเวลามันดูดซึมกินปุ๋ยเนี่ยมันดูดซึมจากรากเข้าสู่ลำต้นแล้วเอาไปเก็บไว้หลังใบแต่ถ้าเกิดวันนี้เราใช้ปุ๋ยน้ำด้วยมันคือการย่นย่อระยะทางฉีดพ่นปุ๊บเข้าสู่หลังใบเลยดูดซึมใช้ได้ทันทีมันก็จะลดโอกาสที่ต้นไม้ขาดสารอาหารเพราะว่าการดูดซึมทางรากเนี่ยมันต้องใช้เวลาและธาตุอาหารบางตัวมันก็ลำเลียงได้ยากและช้าต้นไม้อาจจะขาดสารอาหารได้เพราะฉะนั้นปุ๋ยน้ำจึงจำเป็นครับเป็นการย่นย่อระยะทางและที่สำคัญกว่านั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะพรีเมียมขึ้นไปอีกก็ต้องใช้กรดอะมิโนครับ plus one plus two ด้วยกรดอะมิโนถ้าเกิดฉีดพ่นควบคู่กับปุ๋ยน้ำนะฮะกรดอะมิโนจะเป็นปุ๋ยล็อตแรกฉีดพ่นปุ๊บดูดซึมใช้ได้ทันทีเลยพอกรดอะมิโนล่มล่อยหลอครับปุ๋ยน้ำที่เก็บอยู่ใต้ใบมันก็จะเริ่มทำงานทันทีสังเคราะห์แสงเปลี่ยนจากธาตุอาหารให้กลายเป็นกรดอะมิโนแล้วต้นไม้ก็ใช้ได้ทันทีช่วงเวลาที่ต้นไม้มันกำลังกินปุ๋ยน้ำอยู่เป็นช่วงเดียวกับต้นไม้กำลังดูดซึมธาตุอาหารขึ้นสู่ลำต้นธาตุอาหารในปุ๋ยน้ำเริ่มล่อยหลอธาตุอาหารเม็ดที่เราหว่านลงในดินมันก็มาถึงใบพอดีทำให้ความเข้มข้นของธาตุอาหารในต้นไม้ยังมีอย่างต่อเนื่องต้นไม้มันก็เลยโตไวไงครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ควบคู่กับฮิวด้วยนะจะทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมและถ้าเกิดใช้แอคมี่ทุกๆเดือนนะฮะก็จะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราตัวที่จะคอยขัดขวางการดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้แค่นี้ต้นไม้ก็มีธาตุอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องในปริมาณที่มากเพียงพอต้นไม้ก็จะโตไวขึ้นครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆบอกว่าจำเป็นมันก็จำเป็นเพื่อนๆบอกว่าปุ๋ยน้ำไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นแล้วแต่เพื่อนๆแต่ถ้าเกิดเป็นผมเองนะถ้าเกิดผมเป็นเจ้าของสวนผมก็จะใช้ครบทุกอย่างเลยครับมีสองสูตรด้วยกันสูตรบำรุงต้นบำรุงใบกับสูตรบำรุงดอกบำรุงผลเท่านี้เองที่ผมตอบไปมันคือการตอบคำถามแบบคร่าวๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือเข้ามาในไลน์แอดเข้ามาใน YouTube ของผมหรือจะเข้ามาในเว็บไซต์ BurinOnline.org ผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ